สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิตฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอดูชื่อดังผ่าดวงดิวอลิสราเห็นแล้วหนักหน่วง จากกรณีประเด็นร้อนแรงของดาราสาวดิวอริสราที่ได้ออกมายอมรับปมยืมทรัพย์สินของเมวาสนา ไฮโซสาวสุดปัง หากย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาหมอดูชื่อดังอย่างหมอกฤษ ได้เผยคำทำนายของดิวอริสราโดยในปี 2564 หมอกฤษได้ทำนายว่าจริงๆแล้วดวงของดิวถ้าเราพูดกันถึงหลักตามดวงนะคือดวงเขาเนี่ยจะเป็นดวงชะตาที่เวลามีคนเข้ามาเนี่ย นะครับ มันจะเข้ามาทีละประมาณ2คน3คน เขาจะต้องเลือกตลอดเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นชีวิตดิวจะพัวพันเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้า เรื่องคนมีเจ้าของอะไรแบบนี้แต่ว่าคือถ้าพูดกันให้ถึงในลักษณะของดิวเนี่ยนะ คือพูดอย่างนี้ความรักของเขาเนี่ยเวลาเขาเลือกคนใดคนหนึ่งไปแล้วเนี่ย เขาก็จะดูเหมือนคนเจ้าชู้เพราะฉะนั้นมันเลยดูภายนอกเหมือนดิวเป็นคนแบบเจ้าชู้อะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยเท่าที่ดูจากตามดวงชะตาผมว่า ดิวน่ะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ สำหรับดาราสาวท่านนี้เรียกว่าบุญซ้ำกรรมซัด เป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเกิด 15 มิถุนายน 2533 ตรงกับวันศุกร์ย่าง 35 เป็นคนเกิดวันศุกร์ รักความก้าวหน้าทันสมัย ชีวิตอิสระชอบสังคมเกี่ยวกับศิลปะและการเงิน เกิดมาไม่สบายไม่สมบูรณ์ในวัยเด็ก ในช่วงอายุจรอายุ 34 ย่าง 35 จะมีเรื่องเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆแก้โดยการถือศีลทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นช่วงๆ 5 7 10 วัน เป็นระยะถึงจะผ่านไปได้หมอปลายเคยเตือนแล้วภัยพิบัติปี 2568 ระบุเดือนชัดเจน ย้อนกลับไปเมื่อ 2 มกราคม 2568 เวลา 9:28 น.ทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์ได้มีการสัมภาษณ์พิเศษแบบเจาะลึกกับหมอปลายพรายกระซิบซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างถึงญาณหยั่งรู้และคำทำนายที่มักจะสร้างความสนใจอยู่เสมอ จากรายการสืบเสาะเจาะข่าว YouTube ไทยนิวส์มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเองและละเอียดในวันนั้น หนึ่งในประเด็นที่ถูกถามถูกหยิบยกขึ้นมาคือเรื่องราวของภัยพิบัติปี 2568 ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนยังคงเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิด ทีมข่าวจะขอย้อนกลับไปฟังบทสัมภาษณ์ครั้งนั้นอีกครั้ง เพื่อทบทวนคำถามคำทำนายที่หมอปลายได้เคยกล่าวไว้ถึงสถานการณ์ความไม่สงบภัยธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ใดๆที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในปีนี้ โดยจะนำเสนอรายละเอียดที่หมอปลายได้เปิดเผยไว้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมกันพิจารณาและเตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 2568 ในคลิปสัมภาษณ์หมอปลาย ได้ให้รายละเอียดถึงเรื่องของภัยพิบัติปี 2568 สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนักข่าวถามว่า ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโลกแตกใช่ไหม ในมุมมองของหมอปลาย มองว่าจริงไหม หมอปลายตอบว่า จริงๆ มันก็เริ่มมาพักใหญ่แล้วนะ มันเริ่มมา 2-3 ปีที่แล้ว เริ่มตั้งแต่มีสึนามิทีแถวญี่ปุ่น แถวนิวซีแลนด์ ช่วงนั้นคือเตรียมตัวแล้ว ภูเขาไฟระเบิด 3 อย่างนี้ ในปี 2568 นี้น่ะ เราจะเห็นเยอะขึ้น พิธีกรก็ถามว่า แล้วประเทศไทยเรามีโอกาสไหม หมอปลายตอบว่า ดูไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่แผ่นดินไหว แลนสไลด์ บ้านถล่ม โครงเสาไม่ดีน่ะ มาจากการเช็คการไหวของพื้นข้างล่าง พวกนี้น่ะ มันเริ่มเกิดแล้ว ก็น่าจะเห็นในช่วงเดือนมีนาคม แล้วยังเตือนในเรื่องของน้ำท่วม ฝนตกหนัก รอการระบายหลายอาทิตย์ คำทำนายเจ้าคุณวรา ปี 2568 ปีแห่งการหลอกลวงครั้งใหญ่ ภัยพิบัติ น้ำไฟอย่างรุนแรง ปี 2568 ประเทศไทยยังวางใจไม่ได้ สำหรับเจ้าคุณวรา เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง คุยผ่านไทยรัฐทอล์กเตือนปี 2568 ต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ ระบาดมากขึ้น คนไทยอย่าปล้นไทยกันเอง ชวนลงทุนคอลเซ็นเตอร์ ประเทศชาติจะเดือดร้อน หยุดโลกต้องรู้จักพอ ยาเสพติดจะเข้ามามากที่สุด และความสามัคคีแตกแยก ภัยพิบัติยังมี น้ำยังรุนแรง และไฟยังห้ามไม่ได้ เตือนในปี 2568 น้ำยังมาเยอะ ระวังภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติน้ำยังมาเยอะ ปีมะเสง ธาตุทอง อุทกภัยยังไม่หมด น้ำเยอะ เชียงรายเยอะ อย่าสร้างทางขวางน้ำ สะพาน อย่าอยู่ในความประมาท ถนนที่ทรุดยังมีอีกเยอะ ปีพญานาคให้น้ำ แต่พญานาคตาบอด2ตัว ให้เป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ควรจะประมาทเป็นทั่วโลก ปี 2568 น้องๆสึนามิ ห่วงคนใต้ เรารู้เราควรป้องกันก่อน ยาเสพติดโรคเกี่ยวกับยุง ไข้หวัดชนิดหนึ่ง แต่เป็นไวหายไว อีกอย่างโรคไข้เลือดออก กินปิ้งย่างระวังมะเร็ง ชีวิตเรามีค่านะ ยาปลอม อาหารเสริมผิดกฎหมาย รัฐบาลจะคุ้มครอง ตรวจสอบปราบปรามป้องกัน ระบบทางเดินหายใจ ฝุ่นควัน ภูมิแพ้จะเกิดขึ้นเยอะ วงเล็บถามว่าไฟยังมีไหม มีแน่นอนปี 2568 จะเผามากกว่านี้ เป็นหนี้สิน วางเพลิง เผาโรงงาน เผาตึกอาคาร ฝากรัฐบาลดูแลทางใต้หน่อย ภัยทางใต้จะมี ต้องมีการเยียวยาทางด้านของจิตใจ ให้ความรู้กับเขา และกัญชาจะกลับมาอีก ที่ปลูกที่ลงทุนกันไว้ รัฐบาลมี เปลี่ยนขั้ว เปลี่ยนหัวอีก เฝ้าระวังปี 2568 เหตุการณ์สลดอาทิเช่น รถบัสไฟไหม้จะมีมาก อย่าอยู่ในความเคยชิน ต้องพัฒนาการตรวจสภาพก็ใช่ และกฎระเบียบไฟเขียวไฟแดงด้วย รถไฟฟ้าคือระบบที่ต้องแก้ไขอีกเยอะ